สวัสดีใหม่นะครับเด้อ
ค่ะ
สวัสดียายเขียนครับสวัสดียายเทพ
ค่ะ
จ้า
สวัสดียาย เดือเด้อเนาะมื้อนี้เฮาอยู่บ้านหนองอาลีนะครับเนาะหนองอาลีตำบลขึ้นตำบลหยังครับ
ค่ะ ดินแดง
ตำบลดินแดงอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ไพรบึงค่ะ ค่ะ
มื้อนี้พิธีข้างหลังนี่เป็นพิธีหยังครับแม่พิธีหยังเขาเอิ้นพิธีหยังครับ รำหยังครับ
เพิ่นว่าหยัง
ผีผาผีแทน
โอ้เพิ่นเอิ้นผีผาผีแถนติเนาะ
รำผีผาผีแถนนะครับเนาะ
จ้ะ
รำผีผาผีแถนเนาะ
มันคนบ่ม่วนจึงได้เฮ็ด
ที่นี่ แม่ครับอันเป็นหยังจังเฮ็ดพิธีนี่ครับเฮ็ดยามจั่งใดครับ
คือ
เออ
เขาไปให้ดูหมอดูเพิ่นก็ว่าผีผ่าผีแถนพวกแม่มดแม่หม้อนี่ล่ะ
ครับ ครับ
เออ
เออ
ก็มาบะมาบนไว้มันก็เศร้า
ครับ
ก็เลยได้เฮ็ด
อ๋อ เออ
เออ
อันนี้เหตุผลคือแบบว่าเราผู้ใดบ่สบายมาบามาบนไว้เหมือนกับเฮ็ดแก้บนแก้หยังจั่งซี้เนาะแก้บนเป็นการรักษาที่ไปอันนี้ไว้เนาะอันนี้วัตถุประสงค์หลักคือรักษาเนาะครับรักษาของรักษาแก้บนเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเฮ็ดแก้บนค่ะ ค่ะ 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 เขา ค่ะ
คันบ่เฮ็ดให้เพิ่นก็ไปตรวจโรคก็บ่เห็น
เออตรวจโรคบ่เห็นนะครับเออแต่
จ้า
คัดเอาไว้
ถามว่าเออแต่ถามว่าเฮ็ดนี่มันก็
ไปตรวจโรคก็เห็น
เซาแบบเนี้ย เอออ๋อ
จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
เออ
อืม
มันก็บอกบ่ได้เนาะ
จ้า
เออที่นี่พ่อแม่นี่เฮ็ดมาโดนแล้วบ่ครับเฮ็ดมาแต่พ่อแต่แม่บ่ครับ
เออ โอ้ย
จ้า
เฮ็ดมา
ค่ะแต่ปู่สังกะสายาสังกะสีเพิ่นมั่งเพิ่นพาเฮ็ดมาแต่ดนๆ
เออ <chuckles> ตั้งแต่แม่จำความได้ก็
เออ
เพิ่นก็พาเฮ็ดเลยบ่
เพิ่นก็พาเฮ็ด
จ้า
เฮ็ดก่อนนั่นอีก
เฮ็ดก่อนนั้นอีกเนาะโอ้แสดงว่า
เฮ็ดแต่ดนๆอยากตายไปเท่าใดคนเท่าใดชาติแล้วเฮ็ดมาเรื่อยๆ
เออ เออแสดงว่าศักดิ์สิทธิ์แรงนะครับศักดิ์สิทธิ์ครับครับที่นี่ เนาะที่นี่ตอนก่อนสิฮอดพิธีรำนี่เรามีการเตรียมงานจั่งใดครับแม่เตรียมงานอย่างเช่นเอิ้นหมู่เอิ้นชาวบ้านนี่ก็มีการเตรียม
ก็เอิ้นลูก เอิ้นลูกเอิ้นเต้ามาก็
อืม
เอามาเข้า
อืม อืม
ปรึกษาค่ะปรึกษากัน
อืม อืมอืม
เอาสิเฮ็ดบ่พร้อมบ่
อืม อืม
จะเอามื้อใด
อืม
ไปหาหมอปีหมอแคนให้เพิ่นเบิ่งมื้อเบิ่งเว้นให้
อา อา อ๋อ
เออว่าสิเอามื้อใดเหมาะสมเพิ่นว่างมื้อใดเพิ่นสิมาให้ได้บ่คันบ่มีแคนเราก็เฮ็ดบ่ได้
อืม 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 อ๋อ อันนี้เราต้องหามื้อหาหยังก่อน
จ้าหา
จ้า
แค่ต้องหามือ
มื้อหาเว
หาให้อ๋อครับครับที่นี่ช่วงนี้เราสิเลือกเดือนช่วงเดือนใดครับเดือน
ให้ เดือน 3
จ้าคั
เดือน 3เออ
นความจริงมันเฮ็ดเดือน3แต่ว่าคันจำเป็นหลายเดือนใดก็เฮ็ดหมด
แม่นแล้วแต่
กลางพรรษาก็เฮ็ด
เออแล้วแต่ความพร้อมของเจ้าภาพของผู้เพิ่นสิจัดเนาะครับ
เออ เออ
พร้อมจะเจ้าภาพทั้งคนเป็นเนาะ
เออ
ทั้งคนเป็นมัน
ทั้งคนเป็นน
คอยดีก็เฮ็
เออ
ำ
เออ
ดตามเลย
คันว่า
เออ
เขาเบิ่งเขาดูว่าแม่นตัวนั้นก็เออคันแม่นก็สิเฮ็ดให้มื้อนี้หรือมื้ออื่นหรือมื้อฮื้อั
คร บๆเออแล้วแต่ผู้เพิ่นเป็นนี่พร้อมเฮ็ดได้เบิดให้
นัดไปจั่งซี้ล่ะ เออ
ให้แต่
มื้อพอ
อืม
จ้า
เออแม่น
มันดี
แต่มันดีพร้อม
อ๋อ
อันผู้ดีนี่เว้าจังซั่นไปก็อันผู้เพิ่นเป็นก็ไข้แน่อยู่
ล่ะ
ครับ
อืม
ครับ
จักสิว่าจั่งใดเนาะ
ครับ
เออ
เหลือเชื่อเลย <chuckles> เหลือเชื่อแรงครับ
จ้า
ทีนี้หลังจากเราเตรียมงานแล้วมีการไปบอกหมอคงหมอแคนหามงหามื้อแล้ว
จ้า
ค่ะ
ทีนี้เราเตรียมของเตรียมหยังจั่งใดแหน่ครับ เตรียมของนี่ครับ
โอ้ยหา
หากล้วย
อืม
เตรียมกล้วย
กล้วยหาหยัง
ค่ะ
หาข้าว
บอกพี่บอกน้อง
เออ
สารข้าวเหนียวเฮาบ่มีข้าวเหนียวเฮาก็หา
เออ
ค่ะ
ซื้อมา
ค่ะ
ห่อข้าวต้มมื้อนี้มื้อนั้นเด้อจีกตกจีกต้อง
ค่ะ ค่ะ
เอ้ยเรากินเราสัมภาษณ์
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราเวลาคนเดินผ่านเราบอกว่าเราถ่ายรายการอยู่เนาะ โอเคเนาะ <chuckles> โอเคนะคะ โอเคนะหลังจากที่เราได้มื้อแล้วได้มื้อได้วันได้หมอแคนเพิ่นว่างเจ้าภาพทีนี้เราเตรียมของอิหยังนะครับ
ค่ะ
จ้า
เนี่ยต้องเตรียมหยัง
เตรียมเอาหากล้วยหาหยัง
หากล้วย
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 หลายอย่างอยู่
ดอกไม้
เออดอกไม้ดอกตอก
ใบตอง
ค่ะ
ใบตองใบตางอิหยัง
ค่ะ
หามาไว้แล้วก็ฮอดมือก็
ดอกไม้ใบตอง
พักบอกพี่บอกน้องมาโฮมกันเฮ็ด
ค่ะ
เฮาก็ซอยกันหลาย
ค่ะ
เออ
คนติ
ช่วยกันนะครับค่ะ
จ้า
ทีนี้ของในเครื่องนี่นอกจากกล้วยตรงหยังนี่มันมีทั้งดอกไม้ข้าวต้มข้าวหยังนี่อันนี้คือเวลาเราเฮ็ดเราเฮ็ดจั่งใดครับมาโฮมกันจั่งซี้
จ้า
มีกล้วยมีข้าวต้มมีสิ้นมีเหล้ามีสิ้นมีแพมีเหล้ามีเบียร์มีน้ำส้มน้ำหวานน้ำอบน้ำหอมกะแป้งแต่
โอ้แม่
มี
หลาย
เก่งเลย
กระจกมีแว่น
อย่าง
เออ
มีหวีหมดทุกอย่างติ
เออ เฮ็ดมาโดนจำได้ไล่
เทียน
เล่าคอง
เราก็ไปอีก
เล่าคองครับ
เทียนน้อยเทียนใหญ่ก็มีหมด
ค่ะ เออสุดยอดครับครับทีนี้ของที่เป็นองค์ประกอบนอกจากของที่เรามีมันต้องมีบริเวณพิธีเราต้องมีหยังแต่งจั่งใดบ่ครับผมเห็นสังเกตเห็นมีทั้งข้าวต้มมีสายสิญจน์ดอกไม้ อันนี้ใบบักพร้าวนี่เป็นองค์ประกอบนี่มัน จั่งใดครับ
ก็พิธีเพิ่นเคยเฮ็ดจั่งซี้เด้
พิธีเพิ่นเฮ็ดจังซี่คันบ่มีใบบักพร้าว
อา
อันบ่มีตัวนี้มันก็บ่เข้า
คันบ่มีเต็นคันบ่มีเต็นก็
อ๋อ
เอาการผ่ามาเฮ็ด
ค่ะ ค่ะ
โฮงเฮ็ดศาลาเฮ็ด
ค่ะ
ห่ม
ค่ะ อ๋อนะครับ
ขุดเสา
ค่ะ
9 เสา
เก้าเสา
อืม ดอกไม้พวกอิหยังส่วยอิหยังแต่ละอย่างมีความหมายมีจั่งใดบ่ครับที่เราใส่ส่วยมีส่วยมีไข่นี่เราเพิ่นพาเฮ็ดจั่งซี้มาแม่นบ่ครับจั่งใด
นี่ค่าย
พ่อแม่แต่กี้พาเฮ็ดจั่งซี้มาค่าย
ค่ายอ้อ
เอิ้นค่ายเอิ้นค่ายครับ
จ้า
ค่ายอ้อค่าย
ค่าย ค่ายอ้อค่ายอ้อครับ
คายออก
จ้า
ครับอืม
คายเข่านั่นล่ะ
เออ
ค่ายอ้อค่ายแทนนั่นล่ะของแทนนั่นล่ะ
เออ เออ
มีหมดนั่นล่ะดอกไม้
อืม
หลายอย่าง
ดอกตอก
ค่ายนี่คนที่จะเตรียมนี่เป็นผู้ใดเป็นคนเตรียมครับเป็นเจ้าภาพหรือว่าเป็นเราเอามาโฮมกันครับ
อันพี่น้องซอยกันนั่น
เตรียมซอยกัน
หมู่กัน
ล่ะ
หมู่กัน
ซอยกันเคยเฮ็ดจังใดก็
จ้า
กันล่ะ
ซอยกันจับซอยกันบ่ายยังอันใดอีกแน่ขาดตัวใดช่วยเท่าใด
ค่ะ ค่ะ
ช่วยกลมกับคันหาคันแปด 13คู่ก็คุ้ยเป้นั่นอีกก็
ค่ะค่ะ ค่ะ
ช่วย
ค่ะ
ข้าวสากช่วย
ค่ะ
โอ้หลายอย่าง
ค่ะโอ้หลายแรงเนาะครับทีนี้หลังจากเราเตรียมอุปกรณ์ทีนี้ขั้นตอนในการเฮ็ดพิธีเรานี่สิเริ่มจักโมงสิจั่งใดมีพิธีการเริ่มจั่งใดครับพี่น้องมาโฮมกันจั่งใดครับเริ่มต้นต้องเฮ็ดจั่งใดครับเริ่ม
ก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็
กินข้าวแล้วกินน้ำแล้วก็
เออเออ
ให้เจ้าภาพเพิ่นมาเข้าก่อน
อ๋อเจ้าภาพเพิ่นสิมานั่งหยังก่อนบ่ครับอ๋อ
จ้า
หลังจากเจ้าภาพมาแล้วก่อนเจ้าภาพเพิ่นมาแล้วเฮ็ดจั่งใดต่อครับบัดนี้
เจ้าภาพมาแล้วอีหยังแล้วข้าวหมดแล้วก็พี่น้อง
อา อา
เขารุ่น
พี่น้องเขารุ่นบ่ครับอา
จ้า
หลังจากเข้าแล้วนี่ก็ดนตรีก็บรรเลงไปเรื่อยๆเลยบ่ครับ
บรรเลง
จ้า
บรรเลงไปเรื่อยทีนี้
ผี
ฮีด
ที่เขาก่อน
ฮีด
อา
นี่ผีที่
ฮีดอันนี้
อืม อา
ดนตรีก็ต่างหากฮีดหมอแคนก็ต่างหากเป็นค่ายต่าง
อ๋อ
สองอย่าง
หากแต่งส
อา อา
องอย่าง
แต่งสองผ้า
สองผ้า
อ๋อหมอแคนเพิ่นก็สิมีพาของเพิ่นต่างหากมีพาต่างหาก
มีผ้าของเพิ่น
หมอพิณก็ต่างหาก
เออ
หมอพิณก็มี
คือถ้าแม่นเข้าเพิ่นก็เล่นบรรเลงพร้อมกันแม่นบ่ครับ
ก็พร้อมกัน
เล่นบรรเลงพร้อมกันเนาะครับเนาะอ๋อ หลังจาก ขัดเข้านี่เราสิเบิ่งจั่งใดเวลาเข้าอะครับเวลาเพิ่น
เวลาเขามาก็ตัวนี้เขามาตัวนั้นเขามาก็เพิ่นก็มาหาเอาเหล้าเอายามาหาตีเหรอ
เพิ่นเอามาหาอ๋อ
เอาผี
มันสิเป็นอัตโนมัติเลยบ่ครับอัตโนมัติ
จ้า
ผีเฒ่าผีปู่ย่าตายายเฮานั่นล่ะ
อ๋อ
สิมาเข้า
อืม
สิมาเข้าทรงนั่นล่ะ
ครับเวลาเข้านี่เราเบิ่งกันจั่งใดครับเบิ่งแยงกันจั่งใดครับ
ก็ถามไผเข้ามา
ก็ถาม ไผเข้ามาก็เราก็ถามแม่นบ่ครับ
เออ
จ้า
ถามเราก็อ๋อ
ถาม ไผเข้า
เออ
ถามครับ
มาก็เพิ่นบอกผู้นี้ผู้นั้นเข้ามาก็เข้าอีก
อ๋อ เข้าอีกเข้าคนเก่าหรือเขาเปลี่ยนกันไปเรื่อยครับคน
ก็
เปลี่ยนไปเรื่อย
เขา
เปลี่ยนไปเรื่อยบ่ครับ
จ้า
อา
โคตรไผโคตรมัน
อ๋อโคตรอ๋อ โคตรเพิ่นก็สิมาเข้าเป็นรู้เจ้าของ
เออ
จ้า
เนาะ
ญาติไผญาติมัน
เสื้อเจ้าของเนาะเออ
ญาติไผญาติมันโคตรไผโคตรมัน
ครับ อา เข้าแต่ละเทื่อนี่จักหลายรอบบ่ครับในคืนหนึ่งนี่
โอ้
ก็บ่ค่อยรอหลายดอก
เนาะ
แต่ว่า
เพราะแต่
ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆอ๋อ
เข้าหมดซุคนแล้วก็ลุกฟ้อน
ลุกฟ้อนเบิดซุคนนะครับอ๋อ
เออ ลุกฟ้อน
แต่ว่าคันมาร่วมพิธีนี่ ส่วนหลายก็เข้าทุกคนแม่นบ่ครับเข้า
เข้า
อืม
ทุกคนได้เฮ็ดนำกันนะครับอืม
อืม
ร้อยชีวิตกับเขาทั้งร้อยชีวิตนี่คือ
โอ้ เข้าทั้งร้อยนะครับเนาะ สุดยอดเลยครับ
นี่เพิ่นกำลังจะเริ่มสิมา
อาจั่งซี้มาปกตินี่เพิ่นเริ่มจักทุ่มครับอยู่นี่เริ่ม
3 ทุ่มก็มี4 ทุ่มก็มี
อืม 3 ทุ่ม
2 ทุ่ม
อืม
จ้า
ก็มีเอาแต่
แล้ว
เอา
เจ้าของงาน
แต่
แต่ผู้เพิ่น
อันยะ
ไปเชิญมานี่
สะ
อ๋อ
มาไวก็ได้เฮ็ดไว
อ๋อมา
ยาม
ยังเพิ่
ไวก็ได้
นี้มันร้อน
นแจกค่ายอีกแจก
มันก็บ่ค่อยนี่ดอกมันเขาร้อนเขาคัน
อา
อืม
กันยามหนาวเขาส่ำนี่เขาเอาแล้ว
ครับ <chuckles> ครับทีนี้หลังจากขั้นตอนเข้าแล้วปึ๊บเนี่ยเพิ่นสิแล้วประมาณจักโมงครับแล้วเช้าเลยบ่หรือจั่งใดครับเฮ็ดเบิดคืน
เออ
โอ้ยพูน
หรือแล้วแต่
เมื่อคืน
ตี
อัน
โมงหนึ่งโซ
เบิดคืน มื้อหนึ่ง
เอออย่างไวก็โมงหนึ่ง
อย่างไวก็มื้อหนึ่ง
อย่าง
เออ
คือเบิด
ซ่าก็ 2 โมง
2 โมงพู้นติ
เบิดคืนเลยหมอแคนดนตรีก็เปลี่ยนกันไปเรื่อยๆจั่งซี้บ่ครับ
เออ
บ่ได้เปลี่ยน
อืม
บ่ได้ผู้เดียว
หมอแคนบ่ได้เปลี่ยนผู้เดียวเลย
ผู้เดียวเลยบ่ครับ
อืมผู้เดีย้ว
โอ เพิ่นคือดุแท้ครับดุ
ก็บ่ฮู้คือกัน
เออเที่ยงคืนเพิ่นก็หยุด
โอ้มันก็สิมีค่ายมีหยังของเพิ่นเนาะครับเป่า
ค่ะ
จ้า
ใส่
ใช่
ว่าเที่ยงคืนเพิ่นก็หยุด
ดนตรีคือจั่งเพิ่นทดสอบเสียงหั้น ครับ
พัก
ครับ
เลี้ยงข้าวกลางคืนอีก
ครับครับ มีช่วงพักช่วงหยังจักช่วงบ่ครับพักจัก
มี
มี
นี่
เทื่อครับ
ผัก
ผู้แน่ก็นั่งผู้แน่ก็เข้าฟ้อน
<coughs> โอ้ย
อ๋อ
อืม
ไปนะ
ผู้
ครับ
พวกเฒ่าๆมันก็ออกไปนั่งท่า
นี้ก็
อืมก็คือดนตรีก็หยุดหยังจั่งซี้บ่ครับ
บ่
บ่
เพิ่นก็บ่หยุดเพิ่
บ่หยุดแต่
บ่ได้หยุด
นก็เล่นไปให้พวก
เล่น พวก
หนุ่มๆเขาเล่น
อ๋อสลับกันคนเข้ามา
อืม อืม
จ้าคนเฒ่าก็ไปนั่งอยู่
ก่อนนี่ก็สิมาสลับ อา
ไปบ่ได้ก็นั่งเลยเนาะ
ครับ ครับครับ ที่นี่เพิ่นก็สิแล้วคันยามแล้วเนี่ยเราเฮ็ดจั่งใดแล้วเราก็เก็บของเก็บหยังช่วยกันปกติแล้วก็เซา
จ้าจ้า
เมือไผเมือมัน
เก็บของ
แล้วก็แต่ง
ปกติ
เก็บของใส่
ส่งไข่
อันนี้ส่งค่าย
ส่งไข่
ส่งค่าย ส่ง
จ้า
ไผ
ค่ายที่เฮ็ดมาเนี่ย
บ่มีอันอื่นอีก
ค่ายต้องเฮ็ดช่วงเช้าอีกเทื่อหนึ่ง
เออ
จ้า
บ่ครับอ๋อค่าย
เออ
เป็นให้กล้วยข้าวต้ม
มีกล้วยมี
อ๋อ
ช่วย
ข้าวต้มมีส้วยมีเหล้าคันมีเหล้าก็
อ๋อ ค่ายก็ต้องเอามารวมใส่นี่อีกเทื่อหนึ่งบ่
บ่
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 ค่ายเอาเมือบ่ครับจั่งใด
บ่
ใคร
ตาม
เมื่อไผเมื่อมัน
ออกแล้วก็เอาไปใครออกเอาไป
เอาค่ายเจ้าของที่เอามานี่กลับบ่ครับ
บ่
จ้า
เพิ่นเมียนให้ต่างหาก
อ๋อ
แม่นต่างหาก
เจ้าภาพเพิ่นจัดให้อ๋อ
อือ
เจ้าภาพบ่ได้จัดดอกผู้อื่นได้จัดให้
บ่ได้ <laughs> ครับ
<laughs>
ครับที่นี่เครื่องดนตรีที่เล่นในกลางคืนมีแต่ก่อนมันมีเครื่องดนตรีหยังแหน่ครับนอกจาก
แต่ก่อนมันบ่มี
มันบ่มีแต่ก่อนมีแต่
บ่มีบ่ครับ
แต่กี้บ่มี
แคน
บ่มี
มีแต่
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 แคน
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 แคนอย่างเดียวบ่ครับ
มีแต่แคน
จ้า
แคนเบิดคืนเลย
จ้า
แคนเบิดคืน
อ๋อ ครับครับ
แต่ก่อนเป่าสองคนเนาะ
ครับ
อืม
เปลี่ยนกัน
ครับทีนี้ผมเห็นมีดนตรีสมัยใหม่นำมีกลองชุดมันก็
อืม
ใหม่ๆ
จังหวะมันก็ยาวกว่าเก่าเนาะครับ
แม่นอยู่
<laughs> ทีนี้เริ่มเอากลองชุดกลองจั่งซี้มา
ยาวแต่พวกวัยรุ่น
เริ่มโดนแล้วบ่ครับ
จ้าบ่
ที่มันเป็น
กองชุดนี่
เพิ่งมา
คือจังบ่ทันโดนเนาะ
บ่ทันโดนบ่แต่ก่อน
20 กว่าปีแล้วล่ะ
เออ
อืม
สมัยเนาะอาเตียสกุล
20 กว่าปีแล้วล่ะเพราะว่าแต่อัน
จ้า
เออ
แต่อันนั้นมันยังอยู่เนาะ
นี่คง
กลองนี่ผม
มันเฮ็ด
รุ่นป่วยรุ่นใดเนาะหา
เออเพราะแต่ก่อนผมก็มีแต่แคนมันก็สิจังหวะก็เป็นอย่างหนึ่งนะครับเนาะ
อือ ค่ะ
มีกลองชุดกลองหยังก็สิม่วนขึ้นนะครับเนาะ
อือ เออ
โอเคนะครับเนาะ โอเค
แต่กี้ก็มีแต่แคนก็เด็กน้อยมันบ่หาวเลยเนาะ
บ่ได้ บ่ได้อยู่เบิ่งบ่บ่ได้อยู่ฟังบ่ได้อยู่เบิ่งนำบ่
ครับ อยู่อยู่ครับนี่ว่าสิอัดคำเว้าก่อนแล้ว
เอ อ เออ
ยามเล่นแล้วมันสิเว้ากันบ่รู้เรื่องก็เลยสิอัดก่อน
แม่นอยู่
<laughs> แม่นครับอัดแล้ว เออยามเล่นก็สิเก็บอีกเทื่อหนึ่ง
จ้า
อือ
แต่ว่าสิเอาตัวนี้เป็นเหมือนกับเป็นบทสัมภาษณ์เป็นคำเว้ามันจั่งสิเอาไปถอดไปอันนี้นะครับเนาะ
จ้า
อือ
ที่นี่ เนาะผมก็ได้ถามว่าเป็นหยังจั่งจัดเตรียมของจั่งแหน่ค่ายเอาหยังแหน่ดนตรีหยังขั้นตอนหยังแหน่ที่นี่อยากให้คุณแม่กับคุณแม่เทพคุณแม่เขียนคุณแม่ดูเนี่ยคุณแม่สมมุตินี่ อยากให้มีการลูกหลานอนุรักษ์จั่งใดนะครับอยากให้มันอยากให้ลูกหลานมีสืบทอดสืบหยัง
อัน
อยากฝากกับลูกหลานจั่งใดแหน่บ่ครับ <laughs> เว้าสู่ฟังแหน่ในมุมมองผู้เฮ็ดมาก่อนผู้เฮ็ดมาก่อนนะครับ
เฮ็ดมาก่อนก็เฮือนหนึ่งมีสองสามคนได้ผู้ฟ้อนน่ะก็ได้
ครับครับ
คือเพิ่นเอิ้นว่าครูนายเพิ่นเอิ้นว่าครู กำเนิด
อ๋อ
เออเพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นว่าครูกำเนิด
ครับ
เขาบ่อยากอยู่ดอกนำแม่เขาอยาก
ครับ ครับ
เอาแต่เขาเขาสิฟ้อนเอาแต่เขาเขาสิ
ครับครับ
เล่นของเขาของลูกของหลานเขาก็
ครับ ครับ
เฮาก็ให้เขาเล่นไป
ครับ
เอาออกให้
เอาเฮาก็
อ๋อ
คันเขามีมาแล้วเฮาก็ถอดออกให้เพิ่น
ครับ ครับอ๋อ
ให้เพิ่นฟ้อนเอา
อ๋อคือแบ่งค่ายกันบ่
อือแบ่
เออ
แบ่งค่ายอ๋อครับ
งให้เขา
ครับ
ฟ้อนเอา
ครับก็สิ นี้นะครับเนาะ เนาะ อ๋อ
เห็นจังว่ามันหลายเดี๋ยวนี้มันหลายเพราะหยังเฮือนละ 2คนเฮือนละ 3คน
หลายอย่างครับ กำลังสอน อา อา
แต่ก่อนบ่มีดอกหลายดอก
อา
อย่างหลาย15คนว่าหลายแล้วเดี๋ยวนี้หลาย
ครับ ครับ
เป็นร้อย <laughs> ค่ะ
ครับ ดีๆให้กันเนาะครับแม่เนาะทีนี้ ก็สุดท้ายเนาะ สมมุติว่าลูกหลานกำลังเบิ่งอยู่แม่อยากให้ประเพณีนี้สืบทอดไปโดนโดนจั่งใดบ่อยากให้มันอยู่ในลูกหลานโดนโดนจั่งใดบ่ครับอยาก
ถิ่มบ่ได้
เอออยากบอกลูกหลานจั่งใดสมมุติว่า
<laughs> ถิ่มบ่ได้คือประเพณีนี่
เออ อา
ผู้เขาไปเอาธรรมเอาเทพ
อา
มันก็มาลบมาเอาตัวนี้คือเก่า
อ๋อ
<laughs>
ดีแรงครับ <chuckles> ครับอา
ผู้ไปเอาธรรมเอาเทพไปกินเจกินหยังก็ลบมาเอาตัวนี้คือเก่า
เออ เออ ครับ อืมครับ <chuckles>
ไปฮอดไสฮอดไสก็
เออ
เนาะ
บ่ถิ่มตัวนี้
ก็ยังว่าถิ่มบ่ได้
อ๋อ อืมครับ ครับเนาะแม่เนาะแม่ล่ะครับอยากเว้าจั่งใดครับสมมุติว่าลูกหลานกำลังเบิ่งบ่แม่นแต่หลานเท่านั้นหลานทั่วประเทศที่อยู่ใน
<laughs>
Facebook ใน YouTube นี่เพิ่นกำลังเบิ่งอยู่นี่
มันก็เว้าคือยายนี่ล่ะ
แม่ เว้าคือยายเนาะ ให้ไปไสไปไสก็คือเก่าเนาะ
จ้า
คุณแม่ล่ะครับอยากเว้ากับลูกหลานจั่งใดบ่ครับว่า
ค่ะ ว่าถิ่มบ่ได้เนาะ
ประเพณีนี่
ก็มันถิ่มบ่ได้ตัว
ถิ่มบ่ได้
ถิ้มบ่ได้นะครับถิ้มบ่ได้โอ้ผมได้คำดีแรง
ถิ่มบ่ได้ ค่ะ
คำกินใจแรงนะครับ
เบิ่งแต่ลูกหลานอยู่กรุงเทพว่า
ค่ะ
ครับ
ปวดหัวปวดหัวโทรมา
ครับ ครับ
ก็ยังพ่อแม่เบิ่ง
บาบ่
ทั้ง
ทั้งพี่
ครับ
เห็นก็ยัง
บะไว้ก็
ยังเห็นปุ๊บปั๊บยังไปเฮ็ดงานเท่าซุมื้อ
ครับ ครับครับ อ๋อคือมันสิอัศจรรย์เนาะเซาเออ
จ้า
ค่ะ
นะครับคือความค้ำความคูณ
บ่เชื่อก็พอเชื่อ
แม่นครับความค้ำความคูณปู่ย่าตายายเพิ่น
จ้า
ค่ะ
เคยเฮ็ดมามันคันมันบ่ดีมันอยู่ๆบ่ฮอดซุมื้อนะครับมันดีแรงเด้อดีแรง
ค่ะ แม่น <laughs>
ดี
ก็คือลูกในเฮือนน้องมื้อนั้นติ
อือครับ ครับ
ปวดหัวเพิ่นถ่าย
ครับ
โทรศัพท์มาให้เบิ่งมันก็เฮ็ดจังซี่อยู่
ครับ
มันไห้นำอีหยังนำ
ครับ ครับ
บัดนี้พ่อกับแม่ทางพี่ก็แล่นติล่ะ
ครับ
แล่นไปแล่นมาก็ไปเฮ็ดตัวนี้แหละล่ะ
ครับ
ก็เบิ่งเดี๋ยวนี้พุ่นไปเฮ็ดงานอยู่สำบายเพิ่น
ครับอ๋อนะครับอัศจรรย์นะครับ
ลำบากหาหมอ
บ่แล้ว
อืม ไปหาหมอ
ไปหาหมอก็เพิ่นว่าบ่เห็นโรคหยัง
ครับ
ก็ลูกนางเสี้ยนนั่นเด้เนาะก็ลูกนางเสี้ยนก็ไปผ่าตัดผ่าหยังก็บ่ปานนั้นก็มันยังบ่
ครับ ครับอืม อัศจรรย์
ก็ว่าแต่ฟ้อนบ่ได้เนาะมื้อนั้น
เห็นดี
ครับนะครับ
ก็ว่าแต่มันสิบ่ฮู้ฟ้อนมัน
ครับ ครับ
คือมันปวดมันป่วยแห้งนะ
คือ ผีฟ้าเราถือว่า
ใจมันขำฟ้อนของมันหมดคืน
บัดมาฟ้อนแล้วว่าฟ้อนหมดคืนบ่ได้เซาหยังพ่อแม่
ครับ ครับ ม่วนเลย
จักบ่เชื่อก็พอเชื่อ
บ่เชื่อครับแม่นครับมันเชื่อครับนี่คือเป็นสิ่งที่มีคุณค่านะครับในมุมมองผมก็กำลังจะกับแม่กับพ่อกับแม่ผมก็ยังเด็กน้อยอยู่แต่ว่าก็อยากบ่อยากให้สิ่งดีๆสิ่งที่มีคุณค่าจั่งซี้นี่มันเสียไปในบ้านเรา
จ้า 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 จ้า
พอเฮ็ดจั่งนี้ก็อยากเอาเรื่องราวดีๆที่แม่คำเว้าดีๆที่กินใจมีคุณค่าเนี่ยอยากเอาไปส่งต่อให้ลูกหลานเพิ่นได้ฟัง
จ้า จ้า
ว่าพ่อเฮ็ดมาแต่พ่อแต่แม่ตั้งแต่พ่อแต่แม่ก่อนไป
จ้า
ก็ใหญ่ขึ้นมาก็เห็นเพิ่นพาเฮ็ดจักเพิ่นเฮ็ดมาดุนปานใดบ่
อีกว่าสิตาสีภาษา เออ ปู่สังกะสาตาอยู่
ก่อนนั้นจักโดนปานใดบ่
เออจักโดนปานใดเนาะความเชื่อเนาะ
จักก่อน นั้นจักโดนปานใดก็บ่ฮู้
นะครับเนาะก็ มื้อนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ว่าได้ข้อมูลที่มีคุณค่า
จ้า
ทีนี้ผมก็สิกับทีมงานกับน้องๆนักศึกษาเนี่ยที่มา
ค่ะ
จ้า
เฮ็ดก็สิ
มาแต่ทางใดมาสายใด
อยู่ท่าเบิ่ง อยู่จากราชภัฏศรีสะเกษครับมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษก็เฮ็ดพอดีเฮ็ดเรื่องของสี่เผ่าไทยศรีสะเกษพอดี
โอ้สาย
จ้า
เลือกบ้านหนองอารีเพราะว่าเป็นบ้านของเป็นหนึ่งในเผ่าเขมรนะครับเขมร
ค่ะ ก็วังหัน
จ้า
แล้วก็เสียเขมรลาวหยังครับ
เพิ่นก็จัด อยู่ในศูนย์เนาะในอันศาลาประชาคม
ครับ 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 ครับ
แต่งจังซี่ติ
ครับ ครับ
ฟ้อนทั้งครูทั้งนายทั้งเจ้าทั้งนายมาแต่จังหวัดก็มาฟ้อนนำกัน
ครับ ครับ แต่ก็ คันไปจัดแสดงเมืองที่บางเทื่อมีงานมีจัดแสดงมันก็บ่คือมาเมืองจั่งซี้มันสิเห็นคักกว่าแต่ข้อมูลถามพ่อถามแม่เนาะ
จ้า จ้า
ค่ะ
มื้อนี้ก็ได้ข้อมูลกับคุณแม่เขียนคุณ
ค่ะ
จ้าจ้า
แม่เทศเนาะแม่ตู่เนาะได้ข้อมูลหลายๆก็
จ้า
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆก็สิ
จ้า
ค่ะ
จ้า
เอาข้อมูลนี้ไป
ขอบคุณ
จ้า
ถ่ายทอดเพื่อเป็น ความค้ำคำคูณเนาะหรือว่าคาถาผู้เฒ่า
จ้า จ้า
ก็บอกได้เท่านี้ล่ะค่ะกว่านี้ก็บอกบ่ได้เพราะว่ามันบ่ฮู้ฮู้ส่ำนี้
เป็นความ ครับ แม่น โอเคครับ
จ้า
ก็เดี๋ยวต่อไปก็สิอยู่เมืองนำแล้วก็สิท้าทายยามฟ้อนยามเข้ายามหยังก็สิขออนุญาตบันทึกภาพ
ค่ะ
จ้า
บางเทื่อตอนนั้นก็สิเข้าไปถามบ่ได้แม่ก็สิเฮ็ดพิธีของแม่เนาะแม่เนาะอันนี้ขอบคุณหลายๆนะครับครับสวัสดีครับ
จ้าจ้า จ้าสวัสดีค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวสิขออนุญาตถ่ายรูปนำแม่นะ